สวัสดีครับวันนี้นะครับ channel เราก็จะลองทำคลิปนะครับเล่นตัว TiBo นะครับ TiBo the puzzle game นะ ก็เดี๋ยวจะเล่นกับพ่อตาผมเองครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับฝนตกพึมพำพึมพำทั้งวันออกไปไหนไม่ได้ก็เล่น Board game อยู่ที่บ้านนะฮะ ไทโบพัซเซิลเกมเป็นเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับอะไรนะฮะเกมนี้คร่าวๆอ่ะมันจะเป็นเกมเล่น 2 คนใช้เวลาระยะเวลาการเล่นประมาณสัก 15-20 นาทีไม่เกินนะครับมันจะเป็น puzzle game ที่ นะฮะดูด้านหลังกล่องก็จะมีบอกคร่าวๆนะฮะจะมีชุดกองหินนะเป็น cube เป็นอะคริลิก cube นะครับสีต่างๆนะฮะมีอยู่ 5 สีเอามาคละๆกันนะฮะแบบ random นะครับแล้วก็หลังจากนั้นผู้เล่นจะผลัดกันถอดหินมา 2 ก้อนเป็นคู่ที่ติดกันนะฮะถอดจากทิศทางไหนก็ได้นะครับถอดมาปุ๊บแล้วห้ามบิดห้ามสลับนะฮะถอดมาท่าไหนใส่ลงมาในบอร์ดของผู้เล่นท่านั้นผู้เล่นจะมีบอร์ดของตัวเองนะฮะ ก็คือผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีบอร์ดของตัวเองก็จะใส่ลงมานะครับแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างจนสุดขอบบอร์ดเลยก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งกองหินตรงกลางหมดนะฮะพอกองหินตรงกลางหมดเนี่ยความสนุกของเกมนี้มันจะอยู่ตรงที่ว่า คงนึกภาพออกนะฮะว่าบอร์ดเนี่ยจะมีตัวอะคริลิก cube สีเนี่ยเต็มเลยฮะเต็มตัวบอร์ดเลยและเป้าหมายของเกมเนี่ยคือการถอดหินอะคริลิกตัวนี้นะฮะที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยถอดไปสร้างเป็นบ้าน ถอดออกไปเรื่อยๆนะครับ ใครเหลือหินค้างบนบอร์ดน้อยสุดก็จะเป็นผู้ชนะนะฮะอันนี้เป็นกติกามาตรฐานซึ่งความสนุกของมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละตรงที่เป็น puzzle ในการถอดว่าจะถอดยังไงถึงจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะฮะ โดยมันมีเงื่อนไขการถอดเป็นอย่างนี้ฮะก็คือ กองหินที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยดูจากแนวล่างสุดขึ้นข้างบนนะฮะถ้าในแนวล่างเนี่ยนะครับมันมีหินที่เป็นสีเดียวกันเรียงกันตั้งแต่3ก้อนนะครับ เรียงลักษณะไหนก็ได้นะฮะแบบ Tetris หรือแบบตรงๆหรือแบบแนวนอนตั้งแต่3ก้อนขึ้นไปเนี่ยเราจะถอดหินทั้งกลุ่มที่มันเรียงกันเนี่ยถอดออกไปแล้วกลายเป็นบ้านหลังจากนั้นพอถอดไปปุ๊บนะฮะไอหินที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะเลื่อนลงมาจนสุดนะพอมันเลื่อนลงมาสุดเราก็ถอดต่ออีกฮะ เราก็ขยับถอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถอดไม่ได้ พอถอดไม่ได้ปุ๊บหินที่เหลือค้างนี่แหละจะเป็นตัวตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะใครเหลือน้อยกว่าก็ชนะ ถ้าเกิดว่าเสมอกันนะครับคือหินเหลือบนบอร์ด ของตัวเองเนี่ยเหลือเท่ากันระหว่างเรากับผู้เล่น นะครับถ้าเท่ากันเนี่ยตัดสินจากจำนวนบ้านจำนวนบ้านคือกองหินที่ถอดไว้เป็นกองกองอ่ะใครมีกองมากกว่าก็เป็นผู้ชนะ อันนี้เป็นกติกาแบบง่ายๆคร่าวๆนะฮะของตัว ไทโบ Puzzle Game จุดเด่นมันคือมันเล่นง่าย set up ไวแล้วก็ปุ๊บปั๊บเล่นเลยนะฮะแต่เสน่ห์ของมันจะอยู่ที่เกมนี้ไม่มีดวงนะครับแล้วก็ใช้จินตนาการว่าเราจะถอดยังไงแล้วมาสร้างเป็น pattern ของตัวอะคริลิก cube บนบอร์ดผู้เล่นยังไงนะฮะ มันเลยเหมาะมากนะครับที่จะเล่นกับในครอบครัวเพราะเกมมันเล่นง่าย set up ง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็เล่นไวนะฮะแต่ว่าได้ใช้สมองได้ใช้ความคิดพอสมควรเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเล่นยังไงนะฮะ โอเคเกมนะฮะเราก็จะเริ่มด้วยกันเราจะมีกองหินนะฮะ5สีสีละ5ก้อนนะคนละ1กองหลังจากนั้นเราก็จะจัดการกองของตัวเองเนี่ยนะฮะโดยการ random เรียงให้เป็นหิน5 คูณ 5อย่างเงี้ยนะฮะเอาละฮะ พอเรียงเสร็จปุ๊บเราก็จะตกลงว่าใครเริ่มเล่นก่อนเจ้าของกองเนี่ยก็จะได้เริ่มเล่นก่อนนะฮะ เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อตาผมก็จะเริ่มเล่นละเขาก็ตัดสินใจถอดหินนะฮะที่เป็นคู่1คู่นะฮะที่มีด้านติดกัน มุมไหนก็ได้นะฮะถอดมาก็จะผัดกันถอดฮะ ช็อตนี้ผมถอดแล้วพอถอดปุ๊บถอดมาท่าไหนใส่ลงมาบอร์ดของตัวเองฮะบอร์ดของเราเองเนี่ยเราเรียกว่าถ้ำนะครับ ก็จะใส่เลื่อนลงมาจนสุดขอบล่างของบอร์ดของเรานะฮะ บอร์ดของเราเนี่ยจะมี4เลนฮะ จะเห็นว่ามันจะมี4เลนเราเลือกได้ว่าจะเข้าเลนไหนนะฮะเมื่อเลือกแล้วนะครับก็จะเลื่อนลงมาจนสุดเลย นะฮะ ช็อตนี้ผมก็จะถอดมานะฮะแล้วผมเลือกฮะรูปแบบตอนนี้ที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยจะเป็นแบบว่า จะพยายามเรียงสีให้มันชัดๆก่อนอย่างตอนเนี้ยเอาง่ายๆเลยนะฮะของผมเนี่ยบอร์ดของผมเนี่ย เหลืองกับเขียวเนี่ยเห็นไหมมันต่อกันอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ยตอนเนี้ยผมเองก็กำลังจินตนาการไปเรื่อยๆแล้วว่าผมจะสร้าง pattern ยังไงดี พ่อตาผมนะฮะก็เช่นกันนะฮะเขาก็จะสร้าง pattern ไว้ในจินตนาการหลังจากนั้นก็จะหาว่าเราจะไปถอด หินคู่ไหนยังไงดีเพื่อจะมาสร้าง pattern ที่อยู่ในจินตนาการเราเนี่ยให้มันสมบูรณ์ขึ้นมานะฮะ เห็นไหมฮะตอนนี้เกมดำเนินไปเนี่ยของผมเนี่ยจะเห็นว่าแนวล่างสุดของผมตอนนี้สีเขียว3เม็ดเรียงต่อกันละนะฮะ pattern ตรงนี้ที่เราพยายามสร้างเนี่ยเราพยายามทำให้ หินอะคริลิกเนี่ยนะฮะเป็นสีเดียวกันเรียงกันตั้งแต่3เม็ดนะครับเพราะว่าถ้ามันเรียงกันตั้งแต่3เม็ดปุ๊บเนี่ยตอนจบเกมคือตอนที่หินตรงกลางไม่เหลือแล้วเนี่ยนะฮะ จบเกมเนี่ยเราก็จะถอดหินที่เป็นสีเดียวกันเรียงกันตั้งแต่3เม็ด โดยดูจากแนวล่างก่อนนะฮะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยตอนนี้สีเขียวผม3ก้อนที่เรียงกันอยู่จะสังเกตเห็นใช่ไหมฮะ มุมขวาล่างนะฮะบนบอร์ดผมเนี่ยเขียวเรียงกัน3เม็ดเนี่ยอันนี้ถอดได้แน่ๆแล้วตอนจบเกม นะฮะ โอเคแต่มันไม่เพียงพอละฮะเพราะว่าเกมบังคับให้เราต้องถอดหินจนกว่าหินตรงกลางมันจะหมดเนี่ยตอนนี้ผมก็ต้อง คิดต่อไปในหัวว่าผมจะสร้างรูปแบบ pattern ยังไงดีนะฮะ move นี้ผมทำยังไง นะครับ โอเค จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ move ที่ผมเล่นเนี่ยผมเลือกที่จะสร้าง pattern ของตัว หินอะคริลิกสีขาวนะครับซ้อนทับอยู่บนหินอะคริลิกสีเขียวนะฮะ ก็สร้างรอไว้นะฮะเพื่อยังไงแล้วเนี่ยนะฮะมันต้องมาจบตรงที่ว่าต้องสร้าง หินสีเดียวกันตั้งแต่3ก้อนขึ้นไปให้ได้นะฮะ โอเคตอนนี้นะครับบนบอร์ดของผมเนี่ยสีเหลืองผมเนี่ยก็ทำเรียงเป็น pattern 3ก้อนเนี่ยเรียงได้ละนะฮะ เหลืองมุมซ้ายล่างนะครับ ส่วนพ่อตาผมเขาเนี่ยตอนนี้เขาก็นะครับ วางสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยบนบอร์ดของพ่อตาผมเนี่ยได้แล้วล่ะนะฮะเรียงกันตั้งแต่3ก้อนเขาทำสำเร็จละนะฮะ โอเค หมดกองกลางปุ๊บนะฮะหินกองกลางหมดปุ๊บก็จะเอาหินกองกลางของอีกฝ่ายขึ้นมาเล่นแล้วเจ้าของ กองก็จะเป็นคนเริ่มถอดนะฮะตอนนี้ผมก็ถอดไปละนะฮะพ่อตาผมก็ถอดต่อนะฮะ ดูจากวิธีเล่นคร่าวๆตอนนี้โอ้โห น่าสนใจเลยนะฮะเพราะพ่อตาผมเองก็ สร้าง pattern สีขาวได้สำเร็จแล้วเช่นกันนะครับ แต่ ขนานกันไปเนี่ยในขณะนี้นะครับบนบอร์ดของผมเองผมก็สร้าง pattern ตัวสีขาวนะฮะ3ก้อนเนี่ยเรียงต่อกันละเรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอหินตรงกลางหมดปุ๊บเนี่ยจังหวะการถอด หินไปสร้างบ้านเนี่ยน่าจะง่ายละนะครับสำหรับผมนะฮะ ส่วนของพ่อตาผมตอนนี้โอ้ move ของเขาน่าสนใจมากนะครับ ไอ้อะ ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะถ้าดูจากตอนนี้เนี่ย สวยเลยของพ่อตาผมเอง ก็ถือว่าเป็น pattern ที่สวยนะฮะมีแนวโน้มว่าจะ ถอดได้แทบทั้งหมดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู move นี้นะฮะว่าจะเล่นยังไงนะครับ คิดกันหนักเลยพ่อตาผมตัดสินใจแล้วฮะเขาหยิบ ดูเหมือนจะเป็นสีเหลืองกับสีขาวที่มันเป็นคู่ติดกันแล้วก็วางลงไปจะว่า pattern ที่เขาวางบนบอร์ดของเขาตอนนี้สีขาวเนี่ยเข้าเงื่อนไขอยู่แล้วล่ะนะฮะสีเหลืองก็เข้าเงื่อนไข ส่วนผมเองตอนนี้นะครับผมก็เลือกที่จะเดินเกมโดยวางให้ pattern ตัว acrylic cube สีม่วง ด้านขวาของขอบบอร์ดของผมอะนะฮะ มันเรียงครบ3แล้วล่ะนะครับแล้วก็ตัว อะคริลิกสีขาวผมก็เรียงได้สวยเรียงได้สวยในด้านขวานะฮะด้านขวาของบอร์ดผมนี่กำลังไปได้ดีเลยนะฮะ น่าสนใจละพ่อตาผมเองก็โอ้ปานีนะฮะช็อตนี้เล่นปานีแล้วก็เลือกนะครับม่วงกับแดงนะครับลากลงไปจนสุดขอบ สุด ชนกับ cube ตัวอื่น จะเห็นว่าตอนนี้สวยเช่นกันฮะ pattern ของพ่อตาผมก็สวยเช่นกันนะฮะ เพราะดูแล้วสีแดงมันเรียงต่อกันอย่างนี้งามเลยฮะงามฮะออกง่ายๆออกแทบจะหมดอะนะฮะ โอ้มาถึงช็อตนี้นะครับมาถึงช็อตนี้ผมมองว่าเกมสูสีมากนะครับ เกมสูสีมากแล้วก็ หินตรงกลางตอนนี้นะฮะถ้ายังมีหินที่เป็นติดกันเป็นคู่ก็จะถอดหินคู่ก่อนเสมอนะครับ กติกาเนี่ยคือการถอดหินจากตรงกลางเนี่ยเราจะถอดหินเป็นคู่ที่มีด้านติดกันยกเว้นถ้าหินตรงกลางไม่เหลือ หินคู่ที่ด้านติดกันแล้วเนี่ยถึงจะหยิบหินเดี่ยวได้นะครับ โอ้ดูเหมือนพ่อตาผมคิดหนักเลยฮะช็อตนี้ <laughs> ดูซิว่าแกจะตัดสินใจยังไงกับช็อตนี้นะฮะ อาจจะมีอะไรผิดแผนไปจากจินตนาการ ของพ่อตาผมหรือเปล่านะฮะทำให้ช็อตนี้ดูสะดุดไปนิดนึงแล้วก็ตัดสินใจแล้วฮะเขาหยิบ แดงกับขาวนะครับเพราะอย่างน้อยตัวขาวเนี่ยมันเคลียร์ได้นะเพราะขาวเนี่ยเรียง กันตั้งแต่3ก้อนนี้เขาเกินขึ้นมาละใช่ไหมฮะ โอเคส่วนผมเองตอนนี้เหลือหินคู่ด้านติดกันเนี่ยอยู่คู่เดียวละผมก็ต้องดึงลงมาละนะฮะ แต่แผนที่ผมวางไว้ตอนนี้จะเห็นว่า pattern ของเม็ดอะคริลิกสีขาวผมวางต่อได้สวยนะฮะ แล้วก็ผมตัดสินใจหยิบหินก้อนสุดท้ายเป็นเขียวนะครับวาง ไว้อยู่บนตัว ยอดของหินสีเหลืองบนบอร์ดของผมนะครับพอตาผมก็เหลือหินเขียว แต่ดูเหมือนเขาลำบาก เพราะว่าช็อตนี้ของเขาเองเนี่ย เขาพยายามจินตนาการอยู่นะว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มัน เรียงต่อกัน3ก้อนเรามาดูนะฮะเกมจบแล้วฮะตอนนี้พ่อตาผมตัดสินใจถอดละต้องถอดแล้วนะฮะเขาถอดสีแดงก่อนนะฮะถ้าสังเกตดูสีแดงเนี่ยเรียงต่อเป็นปื้นเลยตั้งแต่3ก้อนเขามีเกิน3ก้อนมาเรียงต่อกันดึงออกทั้งกลุ่มเลยนะฮะ กองสีแดงเนี่ยคือเรียกว่าบ้านหนึ่งหลังนะและที่เหลือหินจะเลื่อนลงนะฮะบนบอร์ดของตัวเองเลื่อนลง move นี้ ผมว่าไปได้สวยฮะก็เขาถอดสีม่วงออกไปนะฮะ แล้วจังหวะนี้ก็ถอดสีเหลืองออกนะครับ แล้วก็ขาวออกนะฮะเหลือ2ก้อนฮะ โอ้โห เหลือ2ก้อนฮะเหลือแดงกับเขียวบนบอร์ดของพ่อตาผม ทีนี้มาดู move นี้ของผมนะฮะ ผมเลือกได้จะเอาเหลืองหรือเขียวเพราะอยู่แนวล่างนะฮะแล้วมันครบเงื่อนไข3ก้อนตั้งแต่3ก้อนแล้วก็เลื่อนลงนะฮะ พอเลื่อนลงปุ๊บเลือกได้แล้วตอนนี้เหลืองขาวหรือม่วงนะครับผมเลือกม่วงครับเพราะอะไรเพราะพอเลื่อนหินที่เหลือลงเนี่ยขาวจะต่อสมบูรณ์เห็นไหมฮะผมเลือก ขาวต่อแล้วฮะทีนี้ พอเลือกขาวต่อปุ๊บก็เลื่อนหินที่เหลือทั้งหมดนะฮะลงมานะครับ ช็อตนี้แน่นอนครับเหลืองสวยๆเลย โอ้เหลืองนี่กลุ่มนี้ พลิกเกมได้เยอะมากฮะเพราะว่าพอเลื่อนทุกอย่างลงมาตอนนี้ดูนะฮะพอเลื่อนทุกอย่างลงมาโอ้มัน connect กันหมดเลยมันเข้าเงื่อนไขเลยฮะม่วงไปแล้วฮะ แล้วก็ต่อด้วยแดงนะฮะพอเลื่อนลงมาอีกเขียวก็ต่อหมดผมโอ้ perfect ฮะ ช็อตนี้ถือว่า หมดเลยฮะเกลี้ยงบนบอร์ดของผมไม่เหลือเลยนะฮะส่วนบอร์ดของพ่อตาผมจะเหลือ2ก้อนดังนั้นผมเป็นผู้ชนะในเกมนี้ฮะ จบแล้วครับสำหรับตอนสั้นๆตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับก็จะมาแนะนำกิจกรรมบอร์ดเกมดีๆสำหรับครอบครัวนะฮะอาจจะเป็นเกมอื่นๆที่มันเล่นง่ายๆและได้ใช้ความคิดขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ